สวัสดีครับ เตอร์ทำอะไรครับลูก ฮะ นี่แผลโดนอะไรมาครับ แผลโดนอะไรมา หืม ขายอะไรครับเนี่ย ขายอะไรลูก ไอศครีมเปล่า ขายยังไงครับ หืม
ขายแบบนี้
แพงไหมขายแพงไหม
แพง
เหรอขายเท่าไหร่ครับ ฮะ10 20 30 40เอาเท่าไหร่ดี10 20ขายแพงไหมเนี่ยอาบัง อาบัง โอ้
ว้าว
ว้าวเลยเหรออันนู้นลูกอะไรครับอันนู้นลูกอะไรกลมๆนู่นน่ะ อันนู้นลูกอะไร ลูกอะไรครับ นู่นน่ะกลมๆนั่นน่ะที่วางอ่ะ นั่นแหละ อ้าวแล้วทุบมาอ่ะ
ขายพัง
ฮะ
อู้เลอะเลยอ่ะ
ครับเยอะเลย
นี่
โอ้เต็มเลย
ว้าว
ว้าวเหมือนชอบเสียงว้าวมากเลย นี่ครับ ดูการถือด้วยนะครับนิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยก็มา นิ้วก้อยนะคะดูนิ้วก้อยเด็กนะคะ อาบัง อาบังบัตเตอร์นะคะ ขายอะไรคะบัตเตอร์ ขายดีไหมเนี่ยโอ้โหทรายเต็มเกงเลย ฮะ ขายดีไหมลูก
นี่นะ
ขายดีเนาะ ทรายเต็มเลย
แบบนี้
แบบนี้ไหนตักใส่แก้วมั่งสิลูก ตักใส่แก้วสิเนี่ยแก้วอันเนี้ย เนี่ยอ่ะ โอเคละ ตักใส่แก้ว น้ำลายยืดแล้วนะคะอาบังตอนนี้ เพลิดเพลินไปกับการตักทรายนะคะ ทำให้น้ำลายยืดลงคอแล้วนะคะตอนนี้ อันนี้คือ บิงซูนะคะ บิงซูตัวสีขาวๆตรงนู้นนะคะ ตอนแรกมี 3ตัวนะคะ
ตรงขาน่ะ ตรงขานั่นน่ะ
ขาเป็นไร
น่ะ
ขาเป็นไรลูก ขาเป็นแผลเหรอ
ตรงแผล
บิงซูนะคะ หน้าก็เป็นแผลนิดนึงนะคะ เพราะว่าซน ปกติแล้วเนี่ยเราก็มี3ตัวนะคะ มีบิงซู โดนัท หนมครกนะคะ แต่ว่าหนมครกเนี่ยตายแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่ากินยาเบื่อหรือเปล่า ตอนนี้ก็เลยเหลืออยู่2 ตัว
เอาด้วยเลยเนี่ย
อะไรครับลูก
อู้ ว้าว
Okay.
<laughs> เสียงว้าว ใครสนใจอดอุดหนุนได้นะคะเนี่ยค่ะ ไอศครีม
ไอติมอะไรบัตเตอร์
ไอศครีมอะไรพี่แอฟถาม ไอศครีมอะไรลูก
ไอติม
ไอติมอะไรครับ สตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลต <laughs> กำลัง
บอกอีกแล้ว
ตั้งใจ โอเค วันนี้ไปก่อนเร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สำหรับวันนี้นะคะ ต่ายอ้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายอีกครั้งเร็ว บ๊ายบายอีกครั้งหนึ่ง เร็ว เร็ว บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็ว บัตเตอร์ บัตเตอร์ครับ บนน้ำลายยืด